老了。 โอ้สุดแล้วดแล้วคือดีที่มีสัคืนไม่เหมือนเกียวเี่ยมันดีแต่นแน่ขันเข้าไปครับโอดีไหมโอดีอันนี้มันมีน้ำเปเะะ โอ้สาหุนสวัยดีสางไงสางไงสางไงมาวันนี้เสีตุ้ยเสียปอดมาใส่ดลมให้ดนมตัวนี้เก่าหลายเลย เปลี่ยนใหม่มาสินโอ้แล้วหาไปพักตท่นั้นตอนนี้นะนนแซบ่บให้เป็นอยู่วะเคยจะคุกมาประกอบพดนมนี่มันจะได้อยู่บ่ไอ้นะไฟอด เคยได้เคยได้คุกมาเปิดพลมมาเปืดอยสามพัดลมจะได้อยู่ครับต้องรอต้องรอมังเนาะอันนี้ผู้ซอยไปดนะมันจ้องได้ซอยถึงหาใบเยไม่ใช่หาใบไปแน้วใบพัดลมรุ่นน้สิคักอยู่ด้นะพ่อกกยพัดลฟ้าเราไปหั่นใหม่ปีนขึ้นปาในตัวโอ้ยังไงนี้นี่อ อะไรมนอยู่ทางไหนเนี่ยเหดพผลลมมัน,นก,ก็จวดไปนะเนาะอากาศดีขนาดนั้สดชื่นวะตื่นมาเนาะสดชื่นในวันนี้นะอากาศนี<ป>่สบายดีเป็นทางการหากนันตื่นนอนบืรอคือนนี่จัดนักอยู่ฮอลลีวู แซ่บสองแซ่บมาซอยหเห็ดพะล่มนี่มีดอกไฟบ่ล่ะแหนดอก <laughs> ใส่พะล่มบุ๋นมีดอกไฟเด้องานเข่าเลยเ,ลเอาจับจวดมาเด้อพี่น้องครับ300ซนี่ยกขึ้นรถอันนี้ปะก่อนนะได้บอกอาขอกก่อนก็ได้ <c oughs> มีระดัฟ <c oughs> ไฟนี่มันมาละมันวะหนู้นบอกให้เอาอ่างก็ใช่ไหมงามอยู่เลยเ <c oughs> นาะถือวาป้าว่ <c oughs> อันนี้อันสร้างต่อพรมเด้อมันไปจะได้สร้างติดต่อมาเด้อมันจะสร้างกินเหล้าเดิเนาะก็จะสร้างกินหลักเป็นเบิดก่อนนี่ไงเแซ่บใหญ่สร้างไปฝากไฟฟ้าเด้วยไปสนใจติดต่อมาเด้อแฮปซี่เบี้ยชิเบี้ยก้นหนึ่งก็พบอกเด้ออันนี้อันนี้คป็นซอยนะผมเป็นนซอยเมาเด้ซอยจับซอยอย่างประกอบซะได้ยกขึ้นเออ ลองใส่แล้วก็ลองนะโอ้สุดยอดแจว๋วอะไราใบาพัดเฮ้ยบ้านนี่ตายหนาวเลยนะโอ้ร้องคัทเลยเนะลยร้องไฟมึงเขาทุบุ่งไฟบริการริถือกุญแจนี่เสียบบนี้เหนี่ย เนีเ่นนยเดี๋ยวพี่น้องร้องเลยนี่โอ้ย,ด,ยดีขนาดหาไปพัดฝี่มือสร้างฟอร์ดสร้างเมาสร้างเมาวันนี้มีไฟสี่เลยหลายสปีด มาบันน oh, ี <avec behaviour> oh, ้ก็บาชวดหลังจากแล้วแล้วกัโอ้ยินนี่สล็อปพัดลมเลยเนาะสล็อปพัดลมในห้องอริยาโโด้รูเห็นเนาะไปเ

ว่าใดอะได้ล่นเมียงเมียงมือหลวงใช่ไหมเนี่ยเมือนหลวงมือกุญิงนางนู้นทำฮะกวนเดเดียวคำเดียวบพว่าอชน้อาอ่านางที่อันนั้นรอ่างกเดี๋ยวมมาใช่่ให้ยังอยู่บ้านนัููีมรับเ้าเียเดียอมันบกแกมันมามาม่ต้อยม่ เราลองดูจะคำเนาะน้องก็ใช่โ <c> อ <oughs> <radas> ้เป็นยาวคำหนึ่งห้าสิบับเปยาวคำหนึ่งห้าสิบเจนเดอร์เน้องเด้อไม่หมดหมดเลยคำห้าสิบเจนบรอนเอาเงาดันให้มันสไลนึ่งสติ๊กลเป็นยาวหน่อยเหรออืมที่เด็กๆกินใ่รุ่งเหมือนนะลองดูเป็นยาวน่อ ดีกว่าผันปุยเห็ดเมื่อกี้นี่เราหมานีเล่าไล่มาแต่จะไล่กระม้วนอะไรไม่้มันกไดใจนะไม่ให้มันกไดใเมม่มึงดวงพี่น้องมาใช้ลูกดูดพ่อมนี่ได้กินเมี่งได้่ากิน่ิน่ไม่ แค่บ mm ุญไปยึดนะค่อยครั้งหนึ่งไม่ใช่แค่บุญที่ไปหลามเนาะคายดีมันแพงาง่ายเนอะโน่ง่ายเนอะวันนี้เมนูต่อไป Bình Bà kho để đề điều Bình bà kho để đề điều Bà kho Mù sốt, Hình không Cô đã mù suốt Bình mù sốt ไอห,หมูสดหมูสดสดหมู่บ้านแบบว่าบ้านตีนน้ำมันหมูสามสั้นโอ้สุดยอดหมักไว้ประมาณหมักไว้กับมีอย่างไงหมูชิงไก่กระเทียมหมูชิงไก่กระเทียมพริกไทยซีอิ๊วขาวแล้วก็มีขี้ก็ซอบปรุงรสอะ ไว้ประมาณสามสีม่ชั่วโมงเอารอตทีตามกันบบวานน่ารถซาบมันจะออกมาเป็นยังไงไปบองบาร์บีคิวปิ้งหมูบ้างโอ้หอมแล้วเจ้าหอมแล้ว เขาเนี้ยเดียวเพียงเดียวเดียวขอเงเมื่อไรวนนี้บลุกโบลสีเมื่อวานนี่เ๋โอ้โหข่แล้วแต่งพนมมือเลยใส่พนมมือแล้วเบื่อเบื่อเปล่า ใส่พรแล้วก็มาชวดเนาะชวดบาชวดแล้วก็จัดเมนูเล็กน,น้อยเบียร์จักสี่ห้าแก้วเออปิ้งอันนี้บาร์บีคิวหมู่บ้านพี่นอ้องพื้นท้องพื้นช่องหมูบ้านกระดูกข้างที่โครงหมู่บ้านนะครับป่าคอแดดเดียวโ oh. อ้เนาะใส่เบอร์น่าหางเหลือ,ององามนะโอ้ oh. หอมแล้วหอมนะต้องต้องปิ้งให้มันก้อกรอบลวรวเหลืองๆ <c oughs> เอาตรงนีน้าองเยป,ปิ้งกลับบ้านหนึงแล้วกันไรเรื่องหมูสดมากไว้าสเก้าโมงเช้าล้อที่ตามกันยาวๆเลยพี่น,อน้องบอลรสชามาจะออกมาได้ไดหีหอมหอมหอมจะสิบโมงเพี่ย มะเฟนไงเปจียวพริกหนุ่มเจียวพริกหนุ่มบ่กินเนะไม่กินแหละเลือกินก็แซบบอบเชีวเมียงไหนมือวันเนาะอุ่นมางห็ดลูกด้ินเฮ็ดขหนึผ่านมาำต้องส่งจะเป็เกียงไหมเนบอนะตุยอันนี้เพื่อนเมีย่หวเออมึงนุ่นมึงมึงอะน มีอยนางนี้มีขี๊ดมีสิงไค่เนาะใส่เครื่องงคเรื่อหอมสมุนไพรสมุนไพรเนื้อแดงเอื้อแดงลองดูไม่ชอบลูกแดงเนาะชอบลูกใบกะจัดไปลวดพีเขียวอืมฉันหน่อยน้อยเดียวต้องใส่สองอันตัวเลยโอ้อันเดียวก็ตายแล้วเลยโอ้ยบุเพสลองดูหักลูกโดดสี่ลูกแล้วบอกหาลูกสวยเออเออมาใส่ลูกโดดไปล่ลูกโดดเอพี่น้องได้ tôi oh, <laughs> oh. à? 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 mùa đi cho đến ngày càng cần ngày càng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  ngày này ngày càng ngày càng ngày càng ngày bây giờ này, xuất càng rồi. càng ngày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  โอ <S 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 ้หอมขนาดกูไงจะได้กินปะกำลังกำลังกำลังเรื่องนะหอมหอมหอมปิ้งเลยบรินี้ตับแก้วตับแก้วมึงหลวงว่ะพริกหนุ่มพริกหนุ่มน้ำพริกหนุ่มภาษาไทยว่าน้ำพริกหนุ่มแจ่วป้าน้าว่าแจ่วแก้วเผ็ดดิบแจ่วเผ็ดดิบเออก้เสี่ยวแจ่วข่า เจียวก็เจ้าข้าเจ้าข้าเอจียวปลาเสียวเออเจ้าวปลาเสียวขาวอะไรนี่ตุยวะชาตุยว่ะเจ้าข้าหมกหกเพชรหอมหอยใหญ่กระเทียมหอมเอาจึ๊ออันนี้น้ำมันว่านนี่นะปากคอเดเดียวลองที่ตาม บัดรสุกาลงลองที่ตามเม่ว่ารถซ้ำเป็นดอกไมก้เลย่าได้แล้ได้ตออ่อล้อกับต่อจวดด้ยนะตอนลอ้ลอล้อบาร์บีคิวเขากับจวดไปน้ำเออจนนุดจุดจุดีุดจุดจุพจุดจมดี่ดยนนจุดจุดจุดนุนาดาดนด ปานโทนิโดปานปานโทนิโดข้าวมาแล้วอันยุ่งแบงวนกับโบมี่พี่น้องพัดลมแหงลายแปนใบคนโอ้ยไฟไหมไฟไหมไฟไหม้ไฟไหมไฟไหมนุ่มสิเลเอาขึ้นเถยเเสียวว่ะตาบะคอนคอนจะเสร็จโอเคเลยจะให้นหนึ่งหเมแยมหนึ่งนะขวาได้เลยเนาะเอา

ไสยเรามันอ่าเมียาวนอยวน้ันตเป็นตัดดูินะดูดยี่ยใหม่อยู้ยวะเอาก็นเอากันเแล้วก็จัดเมนูกันเลไกนหน่อยเซฟฟอดเป็นยังไงฟอมเจียวผูเชี่ยวเด้อมาเด้อเจียวเจียวผักผิด เป็นตังกินเนี่ยหอมหอมหอมกินแบบบ้านนอกมือนิแบบแบบบ้านบ้านเนาะสูตรบ้านแจ่มเผ็ดภาษาไทยว่ามันพริกหนุ่มกินกับปิ้งหมูโอ้สุดยอดหมูกับหมูบ้านพี่น้องหมูหมูบ้านหมูสดเอาล็อติดตามกันต่อนะแล้วอะไรไปพี่น้อง ปิ้งมูสดปิ้งปาคอเด็ดเดียวโอ้พูน่ะประาอังกฤษสุด,ด่งดด้งแล้วก็เจลหมกเพชรดิบสุดยอดเปิดบมุด,ดุนี้เป็นอย่างนี่โอ้แกง <No S 1> นะไม่สุมใ,ใส่กะทิสกะทิลงไ่สมลอง,องลองกัองลองลองลองกงลอง นอนแม่นอนแม่โอ้โอโอโบอกรองแกงน้ไใ้สมมาโอ้ยเกงอยู่ซึ่งมึงกาแฟอ๋อใช่รุกกลมเนตัวนัน,ม,นมันๆดยอดเากินนึ่องข้าปบะบาดว่าประบายมาเจวินเออ

กินข้าวเหนียวเหมือในละผานองเมอลินบัตรเนี่ยมาเด้อกินข่าวเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อกินข้าวแรงเด้อโอ้เจ้าเพชรแซ่บแซ่บแซ่บลำเบอร์หนึ่งไปจะได้ฟอดข่ากันเนาะข่ากันจางงานนี้เลยเนาะไม่จางเอเจ้าเนี่ยบอ่จนี่แห ลองซิมดูปลาเป็นยังไงแซบป่ะปลาป่ะแซบป่ะม้นแซบไล่แจขนาดเป็นหูยังทาสาเจียไล่พูดรู้กิเจ็บทองได้มาส่งนี่ให้แม่งาน่ยจานีหนึงเพื่อ ไม่กลองกินกับข้าวดิแต่นี่ใส่ปลาราใส่ปลาร้าเพราะว่าอยากใส่ลองลองที่มกัะเมียกิมเพราะว่าลูกไม่กินนะกินไม่เค็มเลย้างช้อนใส่แองเลยเลยอืช้อนกลางอ้อมึเดียวอันนี้ตำมุหงน่าแซ่บขนาดโอ้มได้กินนอตำมุหงปูอะไรข้งนอกเข้ารึเปล่ากแซ่บตำปูโอเคเรากินเข่าด้ย มาเียกกันเาอกันเด้อเกเจำหน่อยเอาซมรอก็เผ็ดเมีพอดีละมันบเาราพโยเนี่เผ็ดหลงลูตแจวโอเคแจวเผ็ดอยู่ตดมแจวเผ็ดเย็พิษพน่ต้าบกหลายมึงไปคุยไปเนาะเออคุยแล้วเจวไม่ดี็คุยเนาะ มึงคุยหลายมันก็คุยหน่อยตัว่ามันผดเลยม่นบอเออพูด่ะคุยบุกหลายพวกรู้ไหวเพอะไรดเบยเยกิไหนพี่น้องกรูโอ้ยเป็นยังไงเป็นยังไงเลยแซ่บสุดยอดมีลวกักนีก่อน่อนแซ่บซ้วยสซเเี๋ยวเราจะอกนเ็วเกินเ็เกินอ้เชื่อม่ ป็นยังไงพีมาทำงทีมดีก่ไม่าเสตอะไรจ่าบเฟตเดินนด้อลซากินเด้าายดิกูดสเนคินมาขากินาลาแซ่บสุดโอ้สุดแล้วสุดแล้วอ่้บีให้เมียนะ เข้ามาฟังกันเลยหมูบานแล้วเดี๋ยวเราก็เอาคืนเอาหมูคอนแทคเลเราก็เอาคืนแซบไล่หมูแซ่บหมูแซบวะหมักไปเด้อหมดบุบิงห่งเก้ามเช้าเก้มงเนาเดี๋ยวแหมักเจ้ามักครั้งนี้ไม่เค็มะเจเออเดี๋ยวนี้พยายามเลยกินเค็มหลายพไดเค็มหลายน่้เหี่ยงข้าเลา ตาม่รู้กน่าจะเจลจเจ้าเเวิแม่นกินเจีาวเออบันีแท้แแบบนบกน่องมันกินอะไรเเวไม่กินนอไเยจียวปลาเขาอันพอดีอแกมมันได้เนอนเจียวปลากระตมุ้งมันมีรสชาติเาเจียวอัดเข้าไปครับพอดีเนาะอพอดีเขาแรงเลยพี่น้องเด้อมา ตาบมกหงสแหระเลียังได้มีคอพอกระตุแล้วจังเจลโดนจังดนแบโอ้ม่ไปเท่ากับลูกกินนูโดหรอนูโดเจลเนาะนูโดลูกแปกก่าเนะเกาหลีนะอันนี้มันมีน้ำอันนี้มันเตฟตี้อันนี้มันหวานหวานอ่ะจะเป็นใครจั เด็บเนาะเด็บมูสอตข้หมอร่อยแน่นะฮแนเลยอ่ี่ได้นะน่เพราะว่าอยู่แถวนี้อายบุ้ยเขียวแหงไว้ส่งแต่กระดูกมาทันี้ ก็เป็นเชื่อเราเป็นแมวเราเนี่ย่นดัมมาเนมันมีแต่ครอบครัวกินข่นนาววันนี้อันอันนี้ก็ในโอกาสสลองพัดลมใหม่ละท่าน <laughs> <laughs> ในโอกาสสลองพัดลมใหม่ <laughs> เอาเนาะเคลิี้ขอจบพิงเท่านี้เนะาะภัยมากก็ไลค์ <laughs> กดแช<บ>ร์บบกดติดตามกดซับสไครต์ลาวเอฟเฟมลี่เอาเซ็นยูนีคคลิปบาย 然后你姐这该打呢。